I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้นะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดี ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดี โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับน้องอาย่านะครับผม ก็มีหลายคนขอเข้ามานานมากแล้วนะครับผมให้ผมสอนเล่นอาย่าหน่อยนะครับ นี่ก็คงจะเป็นคลิปอาย่าคลิปแรกในช่องเราเลย ก็ว่าได้นะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยชอบเล่นสไตล์ตัวพวกนี้นะครับ ผมไม่ค่อยเล่น support นะครับผม ถ้าเกิดได้เล่น roam เนี่ยผมก็จะเล่นแท้งไปเลยนะครับผม แต่เกมนี้ อืมผมต้องเล่นอาย่านะครับ เพราะว่าตัวมันหลุดมานะครับผมก็จะเล่นเต็มที่นะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นอาย่าแบบสาย damage เลยนะครับอาย่า roam นะครับสาย damage เลยนะครับผมยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์ผมหน่อยนะครับผมสัก สามร้อยไลค์แล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูเซตไอเทมรูนพลังแฝงกันนะครับสำหรับไอเทมของอาย่านะครับผมผมจะออกไม่เหมือนกับ top เซิร์ฟนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูไอเทมของพวก top เซิร์ฟก่อนนะครับผมเขาจะออกไอเทมกันประมาณนี้นะครับจะเป็นของ sup ก่อนแล้วก็ปิดท้ายด้วยของ damage นะครับผมซะส่วนใหญ่เลยนะครับจะเป็นไอเทมแนวนี้นะครับผมแต่วิธีการออกไอเทมของผมเนี่ยผมจะออกแบบนี้นะครับผมจะออก Water Gem เหมือนเขานะครับผมแต่เลือกนะครับผมระหว่างล้างกับโล่หรือไม่ก็สามเหลี่ยมนะครับถ้าเกิดฝั่งนู้นนะครับผมมีตัว stun เยอะๆผมก็จะเป็นล้างนะครับแต่ถ้าฝั่งนู้นเนี่ยมีตัว damage เยอะนะครับแล้วทีมเราเนี่ย damage พอแล้วนะครับผมก็จะออกเป็นโล่นะครับผมเพื่อมากดให้เพื่อนนะครับ หรือผมจะออกเป็นสามเหลี่ยมก็ได้เพื่อจะ buff ทีมไปเลยนะครับผมก็จะได้ทั้งเกาะแล้วก็เจาะเกราะเลยนะครับผมแต่เกมนี้ที่ผมเลือกใช้เป็นโล่เนี่ยเพราะว่าทีมผมเนี่ย damage มันพอแล้วนะครับผมแค่ต้องการเกาะมาเพิ่มให้เพื่อนนะครับกันได้สักหนึ่ง skill ก็ยังดีนะครับผมผมก็เลยเลือกเป็นโล่มานะครับผมแล้ว boots เนี่ยก็จะมีเลือกอยู่สอง boots นะครับระหว่าง boots ลด cooldown กับ boots เจาะเกราะนะครับผมอาญาใน top serv ไม่ออก boots นะครับแต่ผมจะบอกข้อดีของการออก boots นะครับผมเวลาที่เราออก boots นะถ้าเกิดเป็น boots ลด cooldown เราจะ spam skill ได้บ่อยมากนะครับผมแต่ถ้าเป็น boots เจาะเกราะเนี่ยเราจะ skill ได้แรงมากนะครับก็เท่ากับว่าเราจะปิด damage ชุดหนึ่งเนี่ยได้ไวนะครับผมถ้าเกิดเรารวมกับ damage ของตัวที่เราขี่ด้วยเนี่ยคือมันจะปิด damage ได้เร็วกว่าที่ไม่มี boots และ boots มันราคาแค่เจ็ดร้อยนะครับผมคือมันสามารถออกได้อยู่แล้วนะครับผมเกมเนี่ยผมเลือกใช้เป็น boots เจาะเกราะนะครับผมแล้ว boots มันดีตรงที่ถ้าเกิดคนที่เราขี่ตายนะครับเรายังวิ่งเร็วไงแล้วตอนที่มันแปลงร่างเนี่ยเราสามารถกระโดดออกมาจาก fight ได้แต่ถ้าอาญาที่มันไม่มี boots นะครับก็จะอาจจะออกจาก fight ไม่ได้อาจจะตายคา fight เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ item ชิ้นที่สองนะครับส่วน item ชิ้นที่สามที่ผมออกมานะครับผมนั่นก็คืออาโกนี่นะครับอาโกนี่ก็จะช่วยเติม damage ได้ดีมากๆแล้วก็ได้ลด cooldown ด้วยนะครับผมเหมาะมากๆนะครับต่อไปก็จะเป็นคาทาสโลนะครับผมคาทาสโลก็จะทำให้ตัวที่เราขี่อ่ะไล่ skill เขาได้ง่ายขึ้นเพราะว่าฝั่งศัตรูเขา slow นะครับชิ้นที่สามไม่ใช่ดิชิ้นที่ห้านะครับผมก็จะเป็นมงกุฎเลยนะครับเร่ง damage ให้สุดนะครับผมส่วนชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเจาะเกราะนะครับคืออาญามันเป็นตัวเวทถูกไหมยังไงก็ต้องออกเจาะเกราะนะครับผมแต่ว่าเห็น set item ใน top serv ไหมไม่มีใครออกเจาะเกราะเลยนะครับผมคือเจาะเกราะมันดีนะสำหรับตัวเวทนะครับผมและเกมนี้ผมทำ damage เป็นอันดับสองเลยนะครับผมทำเยอะกว่า mage ด้วยกันเองอีกนะครับผมก็ประมาณนี้เซต item ของอาญานะครับผมมาดูในส่วนของ rune นะครับผม rune สีแดงเนี่ยจะเป็น Desolate สิบนะครับผมสีม่วงจะเป็นสปิริตสิบนะครับจริงๆอ่ะคือห้อย rune อะไรก็ได้สีม่วงเพราะว่าเราขี่หัวอยู่แล้วนะครับแต่ที่ผมเลือกห้อยสปิริตเนี่ยเวลาที่ผมลงมาผมจะได้วิ่งเร็วหน่อยนะครับผมก็สีที่เขียวนะครับผมก็จะเป็น rune secret นะครับ rune ที่ได้มาก็จะประมาณนี้นะครับมีลด cooldown มาเจ็ดนะครับผมพลังเวทหกสิบหกเจาะเกราะยี่สิบสี่นะครับผมวิ่งเร็วสิบนะครับผมก็ผมมองว่าเป็น rune ที่ดีนะครับมันจะทำให้เราเนี่ย spam skill ได้บ่อยขึ้นนะครับผมเพราะว่าเรามีลด cooldown เพิ่มมาเจ็ดนะครับ damage ก็ไม่ได้แย่นะครับผมสำหรับ rune นี้นะครับในส่วนของพลังแฝงนะครับผมที่ผมจะแนะนำมีสองพลังแฝงนะพลังแฝงแรกก็จะเป็น Alchemy นะครับพลังแฝงรองอันนี้เป็นลด cooldown skill Challenger นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ Slinger เอามาเร่ง damage นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลด cooldown ulti นะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม damage เวลาที่เราจ่าย skill หนึ่งหรือ skill ulti นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับพลังแฝงแรกนะครับส่วนพลังแฝงที่สองเนี่ยก็จะเป็นพลังแฝงที่แรงหน่อยนะครับผมก็จะเป็น Holy Thunder นะครับพลังแฝงนี้แรงจริงนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่น roam เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นพลังแฝงอ่า Alchemy ดีกว่านะครับ เพราะว่าเราเป็น roam เนี่ยมันต้องแชร์เงินกับเพื่อนถูกไหมแล้วถ้าเราสแตมใส่ฮีโร่เนี่ยเราก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับผมมันค่อนข้างดีกว่าอ่า Holy Thunder นะครับแต่ถ้าเล่น mid lane นะครับผมเป็นพลังแฝง Holy Holy Thunder เนี่ยจะดีกว่านะครับผมโอเคสำหรับเซตไอเทมรูนพลังแฝงเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะให้ชม gameplay นะครับผมแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมมาเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่อาญานะครับหนึ่งในฮีโร่ที่หลายๆคนอยากให้ผมเล่นมากๆนะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบเล่นตัวนี้นะครับตัวมันเล่นไม่ค่อยสนุกนะและตัวมันเนี่ยก็หวังเพื่อนร่วมทีมแบบเยอะด้วยนะครับผมแบบมันต้องไปขี่หัวเพื่อนใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนคนนี้เล่นไม่ดีคือก็พาเราตายไปด้วยนะครับผม ก็นั่นแหละมันเป็นมันเลยทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบเล่นสักเท่าไหร่นะครับแต่เกมนี้ก็ได้ roam นะครับก็แล้วอาญามันหลุดไงเออผมก็เลยลองดูแล้วกันนะครับ ตาม step อาญานะครับผมก็เกาะติดชีวิตป่านะครับ ป่าทำอะไรก็ตามนะครับผมเพราะว่าอืมเท่าที่ดูเท่าที่ผมดูตัวนะ ผมเล่นกับเวเลสอะได้นะครับเล่นกับโอเมนก็ได้แต่ว่าเล่นกับเวเลสอะดีกว่านะครับเพราะว่าเวเลสเนี่ยมี skill กระโดดเข้าไปโถมนะครับผมมันเลยทำให้ผมเนี่ยเล่นง่ายนะครับแล้วอาญาใน patch นี้อ่าขี่หัวตลอดไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราขี่หัวตลอดเนี่ยแล้วเรากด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 เกาะเนี่ยมันจะได้น้อยนะครับแต่ถ้าเราลงมาแล้วค่อยขึ้นเนี่ยกดเกาะมันจะได้เยอะกว่าตอนที่เราอยู่บนหัวนะครับผม ก็พยายามเล่นเล่นลงๆนะครับใน patch เนี้ยเนี่ยก็เนี่ยพอเวลาป่าเข้าฟาร์มนะครับก็ขี่หัวป่าไปให้มันได้เกาะนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะออกเป็น Water Gem ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นบูทแล้วกันนะครับผม โอเคฟาร์มไปนะครับ คือผมต้องเวลสี่นะคือเวเลสเนี่ยถึงจะเก่งมากๆนะครับสามารถเข้าใครก็ตายนะครับแต่ตอนนี้ก็คิดว่า damage น่าจะยังไม่ได้จัดขนาดนั้นนะครับผมต้องเวลสี่ด้วยนะครับผม ยังไงช็อตนี้เวเลส ผมก็ปล่อยแต่ไปนะครับเวเลสโดดเข้าไปย่ำนะครับผมได้อะไรต่อไหมนะครับได้เลือดมานิดหน่อยนะครับผม ตอนที่เราขี่หัวก็นั่นแหละทุกคน ก็พยายามเนี่ยปล่อย skill หนึ่งมาก็ปล่อยคือมันง่ายมากนะครับในการเล่นอาญานะครับผมกดแบบใช้มือข้างขวาแบบข้างเดียวได้เลยเนี่ยอ่าเนี่ยยืนชมเพื่อนเล่นได้เลยนะครับผมถ้าอยากมีอะไรก็ลงมานะครับ โอเคก็ช่วยเพื่อนตีนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นนะครับนี่เป็นไงก็ได้เกาะเยอะนะครับผมแต่ผมไม่มี ulti ไงเพื่อนช็อตนี้แต่ผมกดวีให้เพื่อนไปนะเวเลสฟาดฟาดครับฟาดครับเวเลสผมอ๋อโอเคผมมี ulti แล้วผมกลายเป็นกระรอกแล้วครับผมวิ่งครับ ผมวิ่งครับผมปล่อย skill หนึ่งส่วนครับตอนนี้ ulti มานะครับผมได้ยังไงต่อโอเมนมาช็อตนี้ก็น่าจะเจ๊งนะครับผมโอเคไม่รอดนะครับอารัม flick ใส่ผมด้วยนะครับผม ดุเกินไปมุ้ยอารัม โอเค เดี๋ยวเรากลับกลางนะครับ ไป tag wave กลางสักหนึ่ง wave แล้วเดี๋ยวก็ไปอยู่กับเวเลสเหมือนเดิมนะครับผม แต่เวเลสรอบนี้เราจะไม่ทำให้นายผิดหวังนะ เพราะว่าเรามี ulti แล้วเวเลส นายรอบนี้นายนายใส่ใครก็ตายเพื่อน โอเค กลับไปหาเวเลสก่อนนะครับผม ผมจะเป็น skill หนึ่งนำนะครับ เพราะว่าผมต้องการ damage อาญาเล่นกับป่าเลยถูกต้องเพื่อนเราเล่นกับป่าอยู่แล้วนะ เราคงไม่ไปเล่นกับนายหรอก เลือกอาญามาไม่ควรไปยืนกับ carry นะครับผม เพราะว่าการที่เราไปยืน carry มันจมนะครับ เรามาช่วยป่าทำเกมดีกว่า ช่วยเติม damage ดีกว่านะครับผม เกมนี้ผมก็จะออกเป็นบูทเจาะเกราะนะครับ ผมให้ skill ผมแรงๆนะครับ ลงมาก่อนก็ได้ถ้ามันยังไม่มี fight นะครับแต่แต่อย่างเงี้ยเราควรขึ้นเผื่อป่าเราจะเข้าทีเผลอไง เออแล้วก็แบบต้องเดาใจป่าด้วยนะครับผม แต่ถ้าไม่มีอะไรก็ลงมาก็ได้นะครับ <laughs> จิบจิบชาไปได้ได้เลยเนี่ยแบบเออนั่งนั่งมือมือซ้ายแบบไถ TikTok ก็ได้นะครับ ส่วนมือขวาก็นั่งกด skill RoV อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ดูฟินดีช็อตนี้กดเข้าไปนะครับ ulti ไปเลยนะครับผม โดนจับก็ไม่เป็นไรวัยรุ่น ตั้มไปหนึ่งทีนะครับผม อ้อยเข้ามาข้างหลังนะ ยังต่อช็อตนี้ยังไง กดเกาะให้เพื่อนไปแต่เพื่อนไม่รอดนะครับผม เพื่อน เอาเราออกไปด้วยเรียบร้อย ตุยนะครับผมช็อตนี้ยังไง โอเมนเข้ามานะครับ โจมตีไปที่ carry ก่อนสวยมากเพื่อน จังหวะนี้โคตรสวยโอเมนฟาด โอเมนฟาด โอเมนฟาด อ่า ก็ถือว่าปิดได้สวย ใจเย็นนะเวเลส นาย ตอนนี้เรายังฆ่าได้แค่ตัวเดียวไว้เพื่อน damage เรายังไม่พอ เดี๋ยวรอผมมี Agony ก่อน เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อน แต่ตอนนี้คือเข้าใครก็ได้เหมือนกัน แต่ไม่ต้อง แต่ไม่เยอะแบบเมื่อกี้นี้นะครับผม ขณะผมกดโล่นะครับ มีรับ skill ได้แบบทีนึงนะครับผมก็ยังเอาไม่อยู่นะฮะ อารัมมันจะจับเราอะเพื่อน แต่มันจับไปก็ฆ่ามันไม่ตายหรอกเพื่อน เราถึก ถ้ามันมาไม่เยอะนะ ไปเพื่อน ฟาดไปอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวต่อ damage ที่เราเจอไปรอบที่แล้วนะ เราคอยส่ง damage ให้เพื่อนอยู่เรื่อยๆ อ่า เพื่อนบอกขอเล่ก่อนละกัน เดี๋ยวเพิ่งรีบนะ <laughs> โอเค ค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆนะเพื่อน คือ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรมั่งอ่ะ เพราะว่า อาญาผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสอนเล่นอะไร คือมันเล่นง่ายเกินไปอ่ะนะเนี่ยคือแบบนะ เนี่ย อ่ะก็ดูเพื่อนฟาร์มไปนะครับผม ชิลๆนะครับ รอบ้างนะครับผม ตอนนี้ เฮ้ย อ้อยมาว่ะทุกคน ยังไงครับ ช็อตนี้กดตีเข้าไป แต้งแน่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 งโดน โดน โดนเล่นเพลงกล่อม หลับสิ หลับ โอเค กลายเป็นแกะไปแล้วครับหนึ่ง อารัมฟิกเข้ามาจับนะครับ ช็อตนี้กดเกาะไป ลงมาก่อนก็ได้นะครับผม ไอ้เนี่ยลงมาแล้วก็ช่วยทำ damage กันแหละ นี่ แล้วก็มีประโยชน์เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่นะครับผม ฟาดไปเพื่อน โอเค ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผม fight นี้ก็คือแตกหมดนะครับ แต่มี mage ผมตายแค่คนเดียวนะครับผม ฝั่งนู้นเนี่ยคือ ใครตายบ้างอะป่ากับ mage นะครับผม เคลียร์ไม่เคยรอ <laughs> <laughs> จนหมดละ ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวเราทำหน้าที่แทนนายเอง เราจะเป็น damage ให้นายเองนะ ก็เวเลสมันอยากแบกอ่ะ ก็ทำใจอ่ะเพื่อน <laughs> เคช่วยกันฟาร์มนะครับผม คนละไม้คนละมือนะ ช็อตนี้ ดูดได้นะ ดูดได้นะ อ่ะอิลูเมียไม่ดูดนะครับผม โอเค ไม่เป็นไร ดันบนไปก็ได้เวเลสนาย อ่า สะกดจิต สะกดจิต พยายามสะกดจิตเขาไว้นะครับผม ดันบนไป โดดเข้าไป เรามี ulti โอเค มันหนีนะครับผม มันหนีก็ปล่อยมันหนีไป ไม่เป็นไรเพื่อน ค่อยๆเล่นไปนะ <laughs> ฟาดไป ฟาดไป อ่า ดีมาก กองเชียร์นะครับผม ตอนนี้ผมกลายเป็นกองเชียร์ไปดีกว่า ปล่อยแต่เข้าไปนะครับผม ตรงนี้ไม่เจออะไรนะครับผม เราแป้นตรงนี้หนึ่งที มันไม่เดินมาว่ะทุกคน เราแป้นชี้ไป แป้นแป้น โดนแป้นแป้นนะ อย่าเข้ามา อาโกนี่เรามาแล้วว่ะทุกคน ตามด้วยกระทาโลนะครับผมไปเล่นเราจะได้แบบจัดได้แบบหนักๆนะครับผม ไล่ฟาดกันแบบทั่วถึงไปเลย โอเค creep กลางยังไง ต้องรอไหม แป้นไปตรงนี้หนึ่งทีไม่เจอใครนะครับผม skill หนึ่งเราเนี่ย ถ้าเกิดแป้นโดนเนี่ยคือมันเปิดหญ้าด้วยนะครับผม เวลาคนที่ยืนอยู่ในพุ่มหรือหายตัวเนี่ยคือเปิด vision ด้วยนะครับผมวิ skill หนึ่งแรงนะ ห้าร้อยนะครับผม ไม่ได้ห้าร้อยดิ เฮ้ย หนี เฮ้ย ตก ตก ตกรถ ตกรถ แล้วรอเดี๋ยวเรารอขึ้นโอเมน เฮ้ย สวยดีคาเฟนี่ ทอนฟิกยิงนะครับผมช็อตนี้ฮ่อ อุ้ย ยิงแรงเกินไปมุ้ยอะทอน skill หนึ่งเราค่อนข้างแรงนะครับ เป็นพันเลยนะ เพราะว่ามันโดนสองทีอะประมาณพันสองได้เลยปะโดน creep อะอะไรอะอาญานี่เนี่ยแป้นก็ไปดี แป้นก็ไปดี นายมีจงมีจับปะแต่นายมี flick หรือเปล่า แต่ก็ flick จับก็โดนจับอยู่ดีเหมือนกันนะครับ แป้นไป แป้นไป เรื่อยๆนะครับผม จ่าย damage กันแบบเรื่อยๆ แป้นไป เนี่ยเดี๋ยวดี damage แรงนะ damage แรงนะ ประมาณพันสามพันสี่ได้เลยนะครับผม โอเค เฟอร์รารี่เรามาแล้วนะครับผม เรากลับไปหาเฟอร์รารี่เราดีกว่า ขี่ตุ๊กตุ๊กไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เฟอร์รารี่เราจะลดความอีกแล้ววะเนี่ยช็อตนี้ไป แป้นไปทุกคน กดเกาะให้เพื่อน ไป เบิ้ลใส่ เหยียบเข้าไป เออ ใส่มัน อะไรตี ปาดเข้าไป สวย ไปต่อ เออ เยี่ยม เฟอร์รารี่นี่ใช้ได้จริงว่ะทุกคน ที่มันคิวไปเลยนะช็อตนี้ very good นี่แหละ มีรถดีก็แรงกว่าเพื่อนเขานะครับผม เล่นอาญาอย่าไปหาขี่ตุ๊กๆนะครับผม ไม่ค่อย work damage มันจะไม่แรงนะ <laughs> มันขึ้นเฟอร์รารี่ ไป เฮ้ย ตีข้ามกำแพงก็ได้ว่ะ โคตรเฟี้ยว เท่เกินไปมุ้ยอะเวเลส ว่างก็นั่งวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นกันไปเรื่อยนะครับผมช็อตนี้เวเลส ปิดไปเลยเพื่อนเรามี ulti เข้าไปเหยียบหัวมันปังเออกด ulti วิ่งไล่นะครับแป้นแป้นไปเรียบร้อย เอาเสียงดนตรีไปกล่อมหัวใจเขานะครับผมให้เขาเคลิ้ม <laughs> เคลิ้มเคลิ้มแล้วเขาก็จะกลายเป็นแกะนะครับผมเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนปะเพื่อนโดนปะ ulti อ่าเราก็ติ๊กบอกเพื่อนด้วย ulti เราจะพร้อมตอนไหนนะครับผมเพื่อนเราจะจะได้แบบรู้นะว่าควรเล่นตอนไหนโอ้โหเงินเงินดีอยู่ทุกคนเงินไหลมาเรื่อยๆเลยว่ะ item สี่ชิ้นแล้วตอนนี้ <laughs> จัดไปเพื่อนเราไปต่อที่มงกุฎเลยนะครับผมเอา damage แบบจัดๆไปเลยนะครับ หืมยังไง ต้องไปที่ตัวนี้แล้วล่ะโอเค อ่าฮะช็อตนี้ผมน่าจะลดความ เฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นไปไม่คว่ำนะไม่คว่ำนะซัดไปดิซัดไปดิซัดไปดิเออสวยดิมา มาครับอุ้ยลดความครับช็อตนี้แต่ถอยอยู่ขึ้นตุกตุกไปนะครับผมไปตุกตุกอุ้ยตุกตุกทำไมนายไม่เอาอ่ะ โอ้โหนายเลี้ยวเฉยเลยอ่ะโอ้โหจบแล้ว ไม่แรงเลยคันนี้ลงลง ไม่แรงเลย จบจัด จบจัดเลย ผมไม่รู้จะขึ้นใครว่ะก็ต้องโอโอเมนแหละปะหรือไม่ก็คาเฟนี่นะครับผม คาเฟนี่ก็ลดแรงอยู่นะทำเป็นเล่นนะ เขายิงแรงนะครับผม รอรอเดี๋ยวเรารอเฟอร์รารี่เราเกิดก่อน เราค่อยไปหาเฟอร์รารี่เรา ฟาร์มไปก่อนนะครับผมถ้าไม่ damage มันไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยว่ามันก็ยังห้าร้อยอยู่เหมือนเดิมเนี่ย มีของตั้งหลายชิ้นแล้วนะ ไปแล้วครับผมเราไปตามหากลับก่อนดีกว่า จัดมันไอ้ไหนย่ำหัวตามไปตามไปโหยอ้อยมัน ตอนมันโหนนะคือมันไม่โดนซีซีไงไม่งั้นมาโดนผมเสกเป็นแกะแล้วช็อตเนี้ยอยู่นี่ปะแป้นไปหนึ่งทีไม่เจอใครโอเมนเดินมานะครับผมจังหวะนี้ โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เคลียร์ล่างไปวัยรุ่น ulti จะมาแล้วนะเรามี ulti นะยังไง ช็อตนี้ อืมกลัวโดนจับกลัวโดนจับ <laughs> มีบทเรียนเอ้าอีโรเมียไปแอบตาย ปั้งเรียบร้อยตุยไป ด้านล่างด้านล่างวัยรุ่นด้านล่าง มีปะไม่มีนะครับผม แป้นไปแป้นไปไม่โดน รอ skill เรื่อยๆนะครับค่อยๆต่อไปโบ๊ะเพื่อเราใส่ คาป้อมนะครับผมช็อตนี้โดนจับโดนจับก็ชิลดิ มงกุฎมามงกุฎมาช็อตนี้เปิดแป้นไปเลยนะครับผมเร่ง damage เร่ง damage ไปฟาดฟาดแล้วแบมเข้าไปหนึ่งทีเต็มหัวกดเกาะกดเกาะลดความอีกแล้วนะครับผมคันนี้ยังไงผมจะช็อตนี้ผมลงมาตีแล้วผมลงมาโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเพื่อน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 โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นกลายเป็นแกะกลายเป็นแกะแล้ววิ่งนี่แน่ยังไงเก็บบูเลยแล้วกันจะได้ skill ไวๆแล้วกด ulti ดีครับวัยรุ่นกระโดดเข้ามาอย่างนี้ ตายนะครับตายนะครับตายนะครับ ผมให้เกาะของคาเฟนี่โคตรเยอะเพราะมันเป็น carry นะครับผม เพื่อนเรายังอยู่อ่ะเพื่อนอยู่เราเราก็อยู่ ถ้าเพื่อนโดน damage เดี๋ยวผมใส่เกราะให้นะครับผม โอเค เพื่อนไม่โดน ชิล ชิลครับ ฟาร์มต่อไหมหรือว่าไง โอเค ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อวัยรุ่น เรามาหารถรถแรงของเราละคันนี้ รถคว่ำไปหลายรอบแล้วนะ คันเนี้ย กันชนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เกาะน้อยไปหน่อย แต่ดีที่ผมยังรอดนะครับ มันมีระบบ safety นะกระเด้งออกจากรถ <laughs> เลยไม่พังคารถ อุ้ย skill แรงอยู่นะ กด ulti ไป แป้นแป้น อุ้ยอุ้ยได้ไหมโอเค กดกดวิกให้ด้วยนะครับ ผมจะได้ถึกๆ ฟาดไปลูก สวย แรงเกิน อุ้ย คาเฟนี่คว่ำไปแล้วว่ะทุกคน ไปอีกหนึ่ง เพื่อน เพื่อนเราคว่ำไปสองแล้วนะ เอาเหรอ อย่าเลย เกรงใจเขาน่ะ เออ เกรงใจหน่อย โอเค นายจะเอาเหรออุ้ยแค่โดน skill ผมไปแรงมากเลยนะแอนไปดิ โอ้โหลดความอีกแล้วเดช็อตเนี้ย โอ้โห แล้วโดน แล้วโดนซอนจริงด้วย เรียบร้อย เหมือน คือมันจะโยนไปในช็อตเนี้ย <laughs> มัน มันได้ป้อมกลางเราไปด้วยว่ะทุกคน เอายังไงเวเลส นายจะทำยังไงต่อเด เราตามได้แค่ support นะโกนตีแล้ว วิ่งไล่ ช็อตนี้ต้องได้ ช็อตนี้ ช็อตนี้ต้องได้ ช็อตนี้ต้องได้ ปังเข้าไปนี่ กดเกาะให้ด้วย เอาดิถึกๆไปเลย ถึกๆเลยหนาๆไปเลย ลงรถก่อนนะครับผม ใจเย็นเดี๋ยวรถคว่ำ เฮ้ยเพื่อน เรามาแล้ว ขึ้นไปใหม่นะครับผม ขึ้นไปแล้วก็เป่าแต่ เป่าแต่ แล้วก็ฟาด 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 แล้วก็กด ulti เข้าไป อ่ะแล้วผมก็ตายด้วยนะครับช็อตนี้ เออ <laughs> ยังไง โอเมน ต้องเอาแล้วไหมต้องเอาแล้วไหมใครก็ได้โอเมน ใครก็ได้ เออ ไอทอน ไอทอน อืมเพื่อนเลี้ยวไหมอะ โอ้เพื่อนไม่บิดตามมาจานแต่เมื่อกี้นี่มันต้องตามแล้วล่ะ โอ้โห เป็นผมตามนะ จริง ไม่เป็นไร เอาชัวร์เอาชัวร์เพื่อนบอกเอาชัวร์เพื่อนเอาชัวร์ ตี dark ไป เหยียบหัวมันดิ เอามาดิ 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 อืม เอาชัวร์ชัวร์เพื่อนเราแบบเอาชัวร์นะครับผม โอเค เอาชัวร์ก็ชัวร์เพื่อน เอาที่นายสบายใจ ทำไม damage ผมดูมันไม่ได้แรงขึ้นเลยวะเนี่ย damage มันก็ห้าหกร้อยเหมือนเดิม <laughs> นี่ขนาดเอาของ damage แบบสุดแล้วนะ skill หนึ่งมันยังดูไม่ค่อยแรงเลยนะ แต่ว่ามันปล่อยเรื่อยๆไง เออ มัน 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 มันก็ดีอยู่นะครับ จริงๆอาญามันแรงที่ ulti นะ ulti มันแรงมาก มันโดนเรื่อยๆไง บวกอาร์โกนี่เข้าไปอีกนะครับผม ช่วง late game นี่คือแรงมากนะครับ เพราะว่ามันจะเผาเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะครับผม เรายังไง เราดันทางไหนเนี่ย เลนบนไม่มีคนดันด้วยนะครับผม ก็ตกกะปิดีนะฮะ เอายังไงอ๋อเขารอ creep นะครับผมรอ creep อีก wave หนึ่งมานะ มันจะได้เป็น creep ชุดหนึ่งกับ dark หนึ่งตัวนะครับผมก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับ เราดันสองทางขึ้นบ้าน ก็ทำได้แค่สองทางแหละสามทางคงคงจะฝืนไปนะครับ ทำไมมัน ulti อะไรของมันอ่ะมันไม่ ulti เคลียร์ creep วะ เอ้ยอ้อยทำอะไรอ่ะ อืมกล่อมกล่อมนอนหลับไปหลับหลับไปซะนี่ไงหลับไปหนึ่งสามศพเพื่อนสามศพสามศพเพื่อนเออผมก็เป่าแต่ไปทางนู้นไม่ให้มันเข้ามาใส่ damage ใส่เพื่อนเรานะครับผมช็อตนี้เพื่อนเราเหยียบเข้าไปนะครับกด กดวีเข้าไปด้วยเอาเอายังไง มา ulti มาเพื่อน พร้อมนะ พร้อมหรือเปล่า กด ulti ใส่ไปเลยแล้วกันนี่แน่นี่แน่นี่แน่จิ้ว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 เรียบร้อยตายหมด สวยครับผม <laughs> ก็จบเกมนะครับผม จี จี ครับก็เพลินดีเล่นอาญานะครับผมก็ นะก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลยก็ขี่หัวเพื่อนแล้วก็แบบเออถ้าถ้าถ้าเพื่อนเล่นดีเราก็ชนะนะครับถ้าเพื่อนเล่นไม่ดีเราก็แพ้นะครับผมก็เป็นตัวที่เติม damage ให้เพื่อน นะครับว่าจะได้เหรียญทองอ่ะได้เหรียญเงินนะครับผมได้ที่สองมานะครับที่หนึ่งก็คงจะเป็นพี่เวเลสแหละทุกคนห้าเฟอร์รารี่ของเรานั่นเองนะครับผม ทำ damage ไปสามสิบสามนะครับแล้ว damage ไปสามสิบห้าเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับ ก็ทำ damage เป็นที่สองเลยนะครับผมมากกว่า mage นิดเดียวนะครับผมเดี๋ยวก็ถือว่าทำเป็นอันดับสองนะครับผมโอเคก็พอใจกันแล้วเนาะผมเล่นอาญาให้ทุกคนแล้วโอเคก็คง น่าจะไม่มีคลิปอาญาอีกแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ ผมไม่ชอบเล่นนะครับมันเป็นตัวที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันคันไม้คันมืออ่ะเออเวลาเล่นอาญาแบบบางทีผมอยากใส่แต่แบบเนี่ยเพื่อนก็ไม่เอานะครับผมก็นั่นแหละทุกคนมันเป็นตัวแบบนั้นนะครับอาญานะก็มันเป็นตัวเสริม damage ให้เพื่อนนะครับผมถามว่าตัวมันเก่งไหมตัวมันเก่งนะครับผมมันทำให้เวเลสเนี่ยคือเก่งมากเลยนะจากปกติเวเลสอาจจะปิด damage ได้ไม่เร็วพอมีเราเข้าไปนะครับผมเห็น damage เวเลสว่าพุ่งมากนะครับผมมันจะมีทั้ง damage เวเลสแล้วก็ damage เรานะครับมันก็เลยปิด damage ได้เร็วมากๆนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ